การตั้งเป้าหมายจะลดน้ำหนัก คือการประกาศสงครามกับร่างกายที่คุณไม่มีวันชนะ และคุณกำลังฆ่าตัวตายทางอ้อม ด้วยคำว่ารักสุขภาพที่คุณได้รับข้อมูลมาแบบผิดๆมาตลอดทั้งชีวิตครับ ความจริงที่น่ากลัวที่สุดคือ ยิ่งคุณพยายามฝืนตัวเองให้ผอมลงมากเท่าไหร่ ร่างกายของคุณยิ่งจดจำว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะอดอยาก และมันจะทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายระบบเผาผลาญของคุณให้พังพินาศลงในระยะยาว การเข้ายิมอย่างบ้าคลั่ง หรือการกินคลีนแบบสุดโต่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่การดูแลตัวเองครับ แต่มันคือการลงโทษตัวเองที่คุณมอบให้เป็นรางวัล จากการมีความเชื่อที่ผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติของมนุษย์ และสุดท้ายคุณก็จะกลับมาอ้วนกว่าเดิม ป่วยง่ายกว่าเดิม และซึมเศร้ามากกว่าเดิม เพราะคุณกำลังสู้กับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ฝังอยู่ในยีนของมนุษย์มานานกว่า สอง ล้านปี ซึ่งผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครชนะธรรมชาติได้ด้วยแรงฮึดชั่วคราวหรอกครับ ความเชื่อที่ว่า no pain no gain หรือถ้าไม่ลำบากก็ไม่สำเร็จ คือคำลวงโลกที่อุตสาหกรรมลดน้ำหนักใช้ล้างสมองคุณ เพื่อให้คุณควักเงินจ่ายให้กับอาหารเสริม หรือคอร์สออกกำลังกายที่ทำไม่ได้จริงในชีวิตประจำวันครับ การที่คุณเชื่อว่าความสำเร็จในการดูแลสุขภาพต้องแลกมาด้วยความทรมาน คือการขุดหลุมฝังศพตัวเองทางจิตวิทยา เพราะสมองของมนุษย์ถูกออกแบบมาให้หลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและมองหาความสุข เมื่อคุณเชื่อมโยงการออกกำลังกายเข้ากับความเหนื่อยหอบจนแทบขาดใจ หรือเชื่อมโยงการกินอาหารที่ดีเข้ากับความจืดชืดไร้รสชาติ สมองของคุณจะสร้างกลไกต่อต้านขึ้นมาทันที และรอคอยเวลาที่คุณเผลอหรืออ่อนแอ เพื่อที่จะระเบิดความอยากอาหารและพฤติกรรมเดิมๆออกมาอย่างรุนแรง สิ่งนี้ไม่ใช่ความผิดของคุณที่ไม่มีวินัย แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่สมเหตุสมผลของระบบสมองที่ทำงานได้อย่างถูกต้องต่างหากครับ ยิ่งคุณฝืนมากเท่าไหร่ คุณยิ่งสะสมความเครียด และฮอร์โมนคอร์ติซอลที่พุ่งสูงขึ้นจากการฝืนเหล่านั้นนั่นแหละครับ คือตัวการหลักที่ทำให้ร่างกายของคุณเก็บสะสมไขมันที่พุงมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าคุณจะกินน้อยแค่ไหนก็ตาม สรุปคือ ความพยายามแบบฝืนธรรมชาติที่คุณกำลังทำอยู่ คือทางด่วนที่นำไปสู่ความล้มเหลวที่ถาวรที่สุดครับ เหตุผลประการแรกที่ทำไมเราต้องหยุดฝืน คือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของร่างกายที่เรียกว่า Homeostasis หรือภาวะสมดุลครับ ร่างกายของเราไม่รู้หรอกครับว่าตอนนี้คุณอยากใส่เสื้อผ้าไซส์ S หรืออยากมีซิกแพคเพื่อไปอวดใครในโซเชียล สิ่งเดียวที่ร่างกายรู้คือ มันต้องมีพลังงานสำรองไว้ในรูปแบบของไขมัน เพื่อรับประกันว่าคุณจะไม่ตายเมื่อเกิดวิกฤตขาดแคลนอาหาร เมื่อคุณตัดแคลอรี่อย่างฮวบฮาบหรือออกกำลังกายหนักเกินไป ร่างกายจะตีความว่านี่คือภาวะสงคราม มันจะลดการทำงานของไทรอยด์เพื่อประหยัดพลังงาน ส่งผลให้คุณรู้สึกเพลีย ง่วงนอน และไม่มีสมาธิ นี่คือเหตุผลที่ทำไมคนที่ลดน้ำหนักแบบสุดโต่งถึงมักจะหงุดหงิดง่ายและสมองตื้อ เพราะร่างกายกำลังปิดระบบที่ไม่จำเป็นเพื่อรักษาชีวิตคุณไว้ การที่คุณพยายามฝืนสัญชาตญาณนี้จึงเปรียบเสมือนการเอาไม้ซีกไปงัดไม้สูง ยิ่งคุณกดดันมัน ร่างกายจะยิ่งตอบโต้อย่างรุนแรงด้วยการหลั่งฮอร์โมนเกรลินที่ทำให้คุณหิวจนหน้ามืด และสุดท้ายคุณจะตะบะแตกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในที่สุดครับ เหตุผลประการที่ สอง คือเรื่องของโดปามีน debt หรือหนี้โดปามีนที่คุณสร้างขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับ สมองคนเราต้องการรางวัลเพื่อสร้างแรงจูงใจในการทำพฤติกรรมต่างๆ ต่อไป แต่การดูแลสุขภาพแบบเดิมๆ มักจะให้รางวัลที่ช้าเกินไป เช่น คุณต้องออกกำลังใจอย่างหนักเป็นเดือนกว่าจะเห็นน้ำหนักลดลง หนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งมันไม่ทันใจสมองส่วนที่ต้องการความพึงพอใจในทันที เมื่อคุณฝืนทำในสิ่งที่ไม่มีความสุข คุณกำลังใช้เงินฝากวินัยในสมองส่วนหน้าจนหมดเกลี้ยง และเมื่อวินัยหมดลง คุณจะโหยหาความสุขชดเชยอย่างรุนแรง ซึ่งมักจะจบลงที่อาหารขยะ หรือการนอนไถโทรศัพท์ทั้งวัน การเปลี่ยนความคิดมาเป็นการหาความสุขเล็กๆ ในระหว่างการดูแลสุขภาพ เช่น การเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ที่รสชาติอร่อยจริงๆ หรือการเคลื่อนไหวร่างกายที่สนุก จะช่วยให้สมองหลั่งโดปามีนออกมาตามธรรมชาติ ทำให้คุณทำได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนักครับ เหตุผลประการที่ สาม คือความเข้าใจผิดเรื่อง identity หรืออัตลักษณ์ของตัวเองครับ คนส่วนใหญ่พยายามทำสิ่งที่คนสุขภาพดีทำ แต่เขายังมีความคิดแบบคนไม่รักตัวเองอยู่ข้างใน การที่คุณบอกตัวเองว่าฉันกำลังพยายามลดน้ำหนัก มันคือการตอกย้ำว่าตอนนี้ฉันเป็นคนอ้วนที่อยากผอม ซึ่งมันสร้างความขัดแย้งในใจตลอดเวลา แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าฉันคือคนที่มีชีวิตชีวาและรักการดูแลร่างกาย การกระทำทุกอย่างของคุณจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ คุณจะเลือกกินสลัดไม่ใช่เพราะอยากผอม แต่เพราะคุณรู้สึกว่าร่างกายคุณได้รับสารอาหารที่ดีที่สุด คุณจะไปเดินเล่นเพราะคุณอยากให้เลือดลมไหลเวียนดี ไม่ใช่เพราะต้องเผาผลาญแคลอรี่ การเปลี่ยนที่ระดับตัวตนจะทำให้พฤติกรรมทุกอย่างลื่นไหลและยั่งยืนกว่าการฝืนทำตามตารางที่ใครก็ไม่รู้กำหนดให้ครับ เหตุผลประการที่ สี่ คือกฎของ compound effect หรือผลกระทบแบบทวีคูณจากการเปลี่ยนแปลงเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ เรามักจะถูกหลอกให้เชื่อว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ในความจริง การทำสิ่งเล็ก ๆ ที่ทำได้จริงทุกวันมีพลังมหาศาลกว่ามาก การฝืนวิ่ง สิบ กิโลเมตรแค่อาทิตย์เดียวแล้วเลิก สู้การเดินเพียงวันละ สิบห้า นาทีทุกวันเป็นปีไม่ได้เลยครับ เพราะการทำสิ่งเล็ก ๆ ไม่สร้างความต้านทานในสมอง คุณจะไม่รู้สึกว่าต้องฝืน เมื่อไม่มีความต้านทาน คุณก็ไม่มีความเครียด และเมื่อไม่มีความเครียด ร่างกายก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ระบบเผาผลาญจะค่อยๆ ปรับตัวตามนิสัยใหม่ที่มั่นคงของคุณ นี่คือความลับของคนที่หุ่นดีตลอดชีวิต โดยที่พวกเขาดูเหมือนไม่เคยพยายามอะไรเลยครับ เหตุผลประการที่ ห้า คือสิ่งแวดล้อมมีอำนาจเหนือกำลังใจครับ ความเชื่อเดิมบอกว่าคุณต้องมีวินัยเหล็กเพื่อปฏิเสธสิ่งล่อตาล่อใจ แต่ความจริงคือคนที่ดูเหมือนมีวินัยดีที่สุด คือคนที่จัดสิ่งแวดล้อมให้ตัวเองต้องใช้วินัยน้อยที่สุดครับ ถ้าคุณต้องฝืนใจไม่กินขนมที่วางอยู่ตรงหน้าทุกวัน คุณจะพ่ายแพ้เขาสักวันแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ซื้อขนมเข้าบ้านเลย คุณก็ไม่ต้องใช้พลังฝืน การดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืนคือการออกแบบชีวิต ไม่ใช่การสะกดจิตตัวเอง การเลือกคบเพื่อนที่ชวนกันไปทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ การจัดตู้เย็นใหม่ หรือการเลือกเส้นทางเดินกลับบ้านที่ไม่ผ่านร้านขนมหวาน ทั้งหมดนี้คือการดูแลสุขภาพแบบไม่ต้องฝืนที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนที่สุดครับ สรุปแบบชัดเจนเลยนะครับว่าการดูแลสุขภาพที่ได้ผลที่สุด คือการเลิกพยายาม และเริ่มปรับจูนให้เข้ากับธรรมชาติของตัวเองครับ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับหุ่นของดาราในจอ ร่างกายของแต่ละคนมีรหัสลับที่ไม่เหมือนกัน และการที่คุณพยายามจะตัดทอนความสุขจากการกิน หรือการพักผ่อนเพื่อแลกกับตัวเลขบนตาชั่ง มันคือดีลที่ขาดทุนย่อยยับที่สุดในชีวิตครับ
คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทาสของตารางการออกกำลังกาย แต่การออกกำลังกายและการกินดีต้องเป็นเครื่องมือที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้น สุขภาพที่ดีคือผลพลอยได้จากการที่คุณมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อร่างกายตัวเอง
ไม่ใช่รางวัลของการทรมานตัวเองครับ ผมตัดสินแทนคุณได้เลยว่า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้าพฤติกรรมไหนที่ทำแล้วรู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกไว้ทั้งใบ ให้คุณหยุดทำทันที แล้วหาทางเลือกอื่นที่รู้สึกสบายและมีความสุขมากกว่า เพราะความยั่งยืนไม่ได้เกิดจากความอดทน แต่มันเกิดจากความพึงพอใจครับ สุขภาพดีไม่ได้วัดที่ขนาดเอว แต่วัดที่ความสงบในใจเวลาคุณมองกระจกครับ สุขภาพที่ยั่งยืนคือการใช้ชีวิตในแบบที่คุณรัก และร่างกายที่ใช้ชีวิตแบบนั้น ถ้าชอบคลิปแนวนี้ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ